หน่วยที่ 3 มาตรฐานการเชื่อมต่อระบบเครือข่าย โปรโตคอล TCP โปรโตคอล TCP ในเลเยอร์ของ Transport นั้นมีหน้าที่หลักๆ คือ จัดแบ่งข้อมูลจากระดับ Application Layer ให้มีขนาดพอเหมาะที่จะส่งไปบนเน็ตเวิร์ก เริ่มต้นสร้าง connection ระหว่างต้นทางและปลายทางให้สำเร็จก่อน ก่อนที่ทั้งต้นทางและปลายทางจะมีการรับส่งข้อมูลกันจริงๆ มีการใส่หมายเลขลงไปในที่ส่งไปเพื่อจัดลำดับการส่งข้อมูลเมื่อปลายทางได้รับ ไม่ได้รับ ACK การส่ง ACK เพื่อยืนยันว่าได้รับข้อมูลครบถ้วน ควบคุมลำดับขั้นตอนของการส่งแพ็กเกจของโปรโตคอล IP